อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาฮิวะบะเราะกาตุฮ์ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิลลาซีบัชชะรัลมุอ์มินีนะมินนะอีมินมุกีมวะอันซะรัลอาซีนะมินอะซาบินอะลีมอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุลอาลีมุลฮะกีมวะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดันอับดุฮุวะรอซูลุฮุลกะรีมอัลลอฮุมะศ็อลลิวะซัลลิมอะลาซัยยิดินามุฮัมมัดินนบีลมุรชิดินอามีนวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิอุลิลฟัฎลิลมุบีนอัมมาบะดูฟะยาอัยยูฮัลมุอ์มินูนอูซีกุมวะอียายะบิตะกวัลลอฮิวะฏออะติฮิละอัลละกุมตุฟลิฮูน ท่านพี่น้องผู้มีสติใคร่ครวญพิจารณาทั้งหลาย ขอให้เราแต่ละคนได้ขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สำนึกในพระเมตตา จากองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากๆนะครับที่ พระองค์นั้นให้เราได้เกิดมาพร้อมด้วยการที่เรามีสติปัญญานะครับมีมันสมองที่จะคิดใคร่ครวญได้นะครับ คิดถึงเรื่องอนาคต หรือคิดย้อนไปถึงในเรื่องอดีต ก็สามารถที่จะคิดได้นะครับ และก็มีความ ทรงจำมีความจดจำในวิชาความรู้ต่างๆ จำเรื่องราวในอดีตที่ผ่านมานะครับ ตั้งแต่จำความได้ก็จำกันมาตลอดนะครับว่าเคยทำวีรกรรมอะไรกันบ้างเคยทำความดีอะไรกันบ้างนะครับเคยทำความไม่ดีอะไรบ้างนะครับจำว่าครูบาอาจารย์นะครับครู เคยสั่งเคยสอนอะไรเอาไว้นะครับแล้วเราก็นำมาปฏิบัติได้นะครับ อัลกุรอานที่เป็นกะลามุลลอฮ์นะครับเป็นพระราชดำรัสแห่งอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับเรายังพอจดจำกันได้นะครับหลายๆอายะห์หลายๆซูเราะห์นะครับ ถามว่าการที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้สติปัญญาของเรานั้น ให้มาให้กับเรานั้นมันช่างมีความประเสริฐนับมวลค่าไม่ได้นะครับเพราะถ้าหากว่าเราไป ดูหลายๆบุคคลนะครับที่เขาวัน สติปัญญาเขาไม่สามารถที่จะใช้ใช้ได้ บางครั้งก็ช่วยตัวเองยังไม่ได้นะครับเนื่องจากว่าสติปัญญาไม่มีหรือไม่พร้อมที่ใช้งานนะครับหรือบางคนอายุมากๆก็เป็นอัลไซเมอร์นะครับเป็นโรคของความจำเลอะเลือนกันไปฉะนั้นการที่เรามีสติสติปัญญาและก็มีความจำนั้นเป็นสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงประทานนับว่ามีคุณค่าอันยิ่งใหญ่ยิ่งนะครับ เรื่องไหนที่อัลกุรอานนั้นได้บทบัญญัติใช้ไว้อย่างไรหรือบัญญัติห้ามไว้อย่างไรเราก็พอที่จะจดจดจำได้นะครับผมเชื่อแน่ๆเหลือเกินว่า หลายๆคนนะครับมีความจดจำนะครับในสิ่งที่อัลกุรอานได้บอก หะดีษได้สอนโต๊ะครูได้ชี้แนะต่างๆนะครับเหล่านี้พวกเราก็ยังจดจำกันได้รวมถึงหะดีษต่างๆที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่องค์ศาสดานะครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมของเรานั้นบอกไว้อย่างไรเราก็พอที่จะทบทวนได้นะครับไม่ว่าจะเป็นหะดีษกุลลุกุมรออินวะกุลลุกุมมัสอูลุนอัรรออียะตินะครับทุกๆคนต้องมีหน้าที่อันนี้ก็คือความจดจำที่เราได้จำเอาไว้นะครับ เท่านี้ก็นับเป็นพระกรุณาธิคุณจากองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างเหลือล้นแล้วนะครับที่พระองค์ทรงให้สติปัญญาของเรานะครับยิ่งเราสามารถจดจำถึงพระคุณของพ่อแม่ของเรานะครับจดจำความดีงามจดจำบุญคุณที่วงศาคณาญาติของเราหรือว่าโต๊ะแน่แน่โต๊ะหยังโต๊ะชายปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอานะครับเคยให้ความปราณีแก่เรานะครับในสมัยเด็กๆในสมัยที่เรายังอ่อนแออยู่นะครับเรานึกได้เราก็จะกตัญญูรู้คุณนะครับเราก็จะต้องรู้คุณและก็หาทางนะครับหากมีโอกาสเราก็จะต้องตอบแทน บุคคลเหล่านั้นนะครับที่เขาได้ให้อุปการะคุณความดีต่างๆมาอย่างเรานะครับ ยิ่งเป็นพระเมตตาที่พระองค์ทรงประทานสติปัญญาให้กับเราประทานมันสมองให้กับเราอย่างที่ไม่รู้ว่าจะเปรียบกับทรัพย์สินมีค่าได้อย่างไรนะครับมีราคาได้ขนาดไหน ก็เพราะว่ายังมีมนุษย์ที่เกิดมาสติปัญญาของเขานั้นเสื่อมใช้การไม่ได้มากมายเหลือเกินนะครับบางคนเกิดมาก็ปัญญาอ่อนนะครับบางคนเกิดมาสอนไม่ได้พูดไม่รู้เรื่องก็อีกเหลือขนานับนะครับเรานี่ประเสริฐคิดว่าประเสริฐเหลือเกินนะครับบางคนยังท้อแท้นะครับมีสติปัญญาแล้วความจำก็แล้วแต่ยังท้อแท้คิดว่าตัวเองทำไมถึงเป็นอย่างนี้นะครับอ่าอันนี้เป็นเรื่องที่น่าคิดนะครับอ่าน่าคิดเราจะทำอย่างไรที่จะใช้สติปัญญาของเราให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับตัวเรานะครับฉะนั้นเมื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้สติปัญญาของเรามาแล้วนะครับเราจะต้องขอบคุณสำนึกในพระเมตตาของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากๆนะครับเท่าที่จะมากได้ครับ อ่ะดังนั้นเมื่อเราได้รับพระเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามาถึงขนาดนี้ให้เราได้มีอ่ามีปัญญามีความคิดและเราก็ได้ใช้ใช้ความคิดเหล่านั้นนะครับใช้มันสมองของเราให้เกิดประโยชน์กับตัวเราให้มากที่สุดนะครับ อ่า ดังที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทรงเตือนพวกเราเอาไว้ในเรื่องของการที่เราจะต้องใช้สติปัญญาของเรานะครับ สมองของเราเอาไว้อย่างไรนะครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทรงกล่าวว่าอิซาอารัตะอันอันตัฟอะลาอัมรันฟะตะดับบรนะอากิบะตะฮูฟะอินกานะค็อยรอฟัมดีวะอินกานะชะรอนฟันตะกิ ฟันตะ ซึ่งมีใจความว่าเมื่อท่านต้องการกระทำในสิ่งใด ท่านนั้นจงได้ใช้สติปัญญาใคร่ครวญไป ใคร่ครวญนะครับใช้สติปัญญาใคร่ครวญในเรื่องอะไรคือให้ถึงไปถึงไหนให้ถึงผลบั้นปลายของการกระทำนั้นว่ามันจะส่งผลถึงเราเสียก่อนว่า ถ้าหากเป็นเรื่องที่ดีส่งผลบั้นปลายดีก็จงทำให้ลุล่วงหรืออ่ามันส่งผลกับเรื่องของดุนยาดุนยาโลกนี้นะครับเราก็ ทำให้ลุเรื่องลุล่วงหรือเป็นส่งผลให้บั้นปลายก็คือในชีวิตของอาคิเราะห์ของเราหรือว่าบั้นปลายชีวิตของเราดีก็จงทำไปครับแต่ถ้าหากใครใคร่ครวญแล้วว่าผลบั้นปลายของการกระทำเรื่องนั้นนะครับเราคิดแล้วว่าถ้าหากว่าเราทำเรื่องนั้นแล้วนะครับมันเป็นผลบั้นปลายที่จะทำให้ชีวิตของเรานั้น ติดลบนะครับก็จงได้ละเว้นมันเสียอย่าไปกระทำสิ่งนั้นๆ เข้านะครับนั่นก็คือสิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เตือนเรานะครับ หากจะมองว่าพระวจนะแห่งองค์พระศาสดาของเรา ว่าเรื่องนี้นั้นเป็นเรื่องที่พระองค์ทรงเตือนเราที่มีคุณค่าอย่างยิ่งนะครับคือเมื่อเรามีสติปัญญาสมบูรณ์แล้วนะครับเราก็ควรที่จะใช้ให้เกิดผลดีกับตัวเรานะครับ ควรที่จะคิดก่อนทำนะครับคิดก่อนพูดและก็คิดก่อนลงมือกระทำในทุกเรื่องนะครับฉะนั้นเมื่อเรามีปัญญาแล้วนะครับเราก็ต้องคิดในทุกๆเรื่องนะครับคิดก่อนที่จะทำและคิดก่อนที่จะพูดรวมถึงคิดก่อนที่เราจะลงมือทำนะครับในทุกๆเรื่องเลยนะครับไม่ใช่ทำลงไปแล้วเห็นผลบั้นปลายในทางที่ไม่ดีแล้วเพิ่งมาคิดได้นะครับมาสำนึกตัวเองว่า ในมาสำนึกตัวเองในภายหลังว่ามาเสียว่าไม่น่าทำเลยนะครับมานั่งเสียใจในสิ่งที่ทำลงไปนะครับเรื่องอย่างนี้เป็นเรื่องที่เสียหายให้กับเจ้าของปัญญานะครับคือมีปัญญาแต่ใช้ไม่เป็นเขาเรียกว่าคนไร้ซึ่งปัญญานะครับอ่าฉะนั้นในทุกๆเรื่องนะครับเราจะต้องอ่าคิด ก่อนที่จะลงมือทำนะครับ นั่นก็คือสิ่งที่ท่านนบีได้เตือนเรานะครับฉะนั้นในเรื่องของการคิดใคร่ครวญนะครับนึกย้อนหลังในสิ่งที่เราทำไว้ในอดีตนะครับว่าในอดีตที่ผ่านมานะครับตั้งแต่เราเข้าอาเกณฑ์บาลิกแล้วนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เป็นคุณประโยชน์ถ้าหากว่าเราใช้ความคิดย้อนหลังไปนะครับกับตัวเรามันเกิดประโยชน์กับตัวเราไม่ใช่น้อยเลยนะครับฉะนั้นลองมาคิดไขก่อนว่าเวลานี้เนี่ยตัวเราเนี่ยอายุสมมุติว่าไม่สมมุติแล้วนะครับตัวผมเองก็ห้าสิบกว่านะครับห้าสิบเอ็ดเข้าไปแล้วนะครับเหมือนเหมือนไม้ใกล้ฝั่งแล้วนะครับเหมือนตัวเราเนี่ยยิ่งเข้าใกล้สุสานกูโบรมากยิ่งขึ้นเท่านั้นนะครับเพราะเวลามันมีค่อนข้างจำกัดนะครับเดี๋ยวนี้ไม่มีใครอายุเกินหนึ่งร้อยห้าสิบปีสองร้อยปีไปแล้วนะครับไม่มีนะครับฉะนั้นอายุของเรามันก็ยิ่งนานวันมันก็ยิ่งเข้าใกล้ เขาบอกว่าหลุมฝังศพหรือว่าสุสานนะครับ หรือว่าเมนนะครับบางคนก็ว่าถ้าเป็นศาสนาพุทธนะครับก็เรียกว่าใกล้ใกล้เข้าเมนกันไปแล้วนะครับเข้าไปเต็มทีนะครับฉะนั้น และก็ผมของเรานะครับมันก็เริ่มที่จะเปลี่ยนสีนะครับเริ่มมีหอกนะครับ <laughs> มีงอกนะครับพออายุสี่สิบปีนะครับบางคนก็อาสามสิบปีก็มีหอกนะครับหรือเนื้อหนังก็เริ่มเหี่ยวย่นนะครับ เนื้อหนังเหี่ยวย่นนะครับฟันชุดเดิมก็ค่อยๆหลุดไปค่อยๆถอนไปนะครับพอมันปวดเวลานี้บางคนก็อาจจะมีฟันปลอมเข้ามาซ่อมแซมบ้างนะครับบางคนก็ไม่ซ่อมแซมนะครับหรือในอดีตชีวิตของเราที่ผ่านมานะครับมาคิดดูให้ดีๆนะครับว่าคิดอย่างไม่เข้าข้างตัวเองนะครับว่าตัวเรานั้นขาดละหมาดฟัดดูห้าเวลา ไม่รู้สักเท่าไหร่นะครับก็เชื่อแน่ๆเลยว่าแต่ละคนคงจำไม่ได้ว่าขาดไปกี่วักตูนะครับ วันที่เราละหมาดฟัดดูได้ครบห้าเวลาเรียบร้อยไม่ค่อยจะมีสักเท่าไหร่ก็จะเป็นเรื่องส่วนน้อยนะครับที่วันไหนที่เราละหมาดครบห้าเวลายิ่งไปละหมาดจุมอัตด้วยด้วยแล้วมันก็ยิ่งน้อยใหญ่นะครับ ส่วนวันไหนที่เราละหมาดตกตกหล่นหล่นนะครับสามวันสามเวลาบ้างสองบ้างอย่างนี้ก็นับกันกันไม่หวาดไม่ไหวนะครับเอาเป็นว่าเป็นส่วนมากก็แล้วกันนะครับเรื่องของละหมาดเราขาดจำนวนกันไปมากนะครับแล้วก็เรื่องของการถือบวชก็เช่นเดียวกันนะครับถือได้ดีได้ดีจริงๆนะครับถืออ่า ครบร้อยเปอร์เซ็นต์ในคุณธรรมความดีของการถือบวชเนี่ยคิดว่ามันน้อยนะครับ โดยเฉพาะบวชที่เรามีความซอบาตมีอดทนวันที่เราบวชเราพูดจาดีนะครับไม่ในเวลาถือบวชอารมณ์ดีตลอดถือศีลบวชนะน้อยมากนะครับส่วนมากอารมณ์อดทนพูดจาดีถือบวชด้วยละหมาดฟัดดูห้าเวลาด้วยมันก็ยิ่งแล้วกันน้อยไปใหญ่นะครับเช่นในเดือนรอมฎอนนะครับ เราละหมาดฟัดดูห้าเวลาครบบวชสมบูรณ์เนี่ยมันน้อยนะครับ ฉะนั้น เราจะทำอย่างไรนะครับว่าชีวิตคิดให้ดีนะครับชีวิตที่ผ่านมานะครับสี่สิบปีห้าสิบปีที่เราดำเนินชีวิตนั้นเรามีความใกล้ใกล้เข้าใกล้ พระเมตตาแห่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ดีจริงๆนั้นสักกี่ปีนะครับเรื่องอย่างนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าใคร่ครวญน่าคิดน่าพิจารณานะครับหรือว่าเราจะชดใช้ก็ดอละหมาดชดใช้เวลาที่ขาดไปเสียให้เรียบร้อยไม่เป็นหนี้สินค้างจนเราหมดทางแก้ไขนะครับเราก็จะทำอย่างไรที่จะให้พัฒนา ชดใช้นะครับในในไม่ว่าจะเป็นบวชหรือว่าละหมาดนะครับ ในเรื่องของการคิดใคร่ครวญนะครับนึกได้อย่างขนาดนี้นะครับ นับว่าการที่เราคิดนะครับ เรื่องบวชเรื่องละหมาดว่าเราขาดไปเท่าไหร่นะครับบวชนะครับเราบวช เดือนรอมฎอนที่เรากิกะไม่ค่อยเอาเรื่องมีบางปีนะครับที่ผ่านมาโดยเฉพาะในช่วงวัยรุ่นนะครับเราอาจจะ กิกะนะครับปีนี้ไม่ค่อยจะ ถือบวชเลยนะครับ เราก็ต้องพยายามหาทางที่จะชดใช้บวชเสียก่อนก่อนที่เราจะเสียชีวิตนะครับหรือว่าเรื่องที่เราไปละเมิดใครเอาไว้บ้างนะครับเราเคยไปหยิบยื่นทรัพย์สินเงินทองของใครเข้ามาแล้วนะครับยังไม่ได้ชดใช้ให้เรียบร้อยก็พยายามจัดการเสียนะครับเพราะว่ามันมี ผลเสียมากมายนะครับสำหรับคนที่ไม่มีหนี้และไม่ชดใช้หนี้นะครับยิ่งคนที่มีความสามารถแล้วนะครับบอกว่าไม่มีเงินแต่ซื้อนู่นซื้อนี่ได้นะครับ ให้เขาไปนะครับอาทิตย์ละร้อยอาทิตย์สัปดาห์ละห้าสิบเหมือนกับเราลงแชร์ได้แต่ว่าเสียค่าติดไม่ได้นะครับอันนี้ก็เป็นน่าคิดอย่างยิ่งนะครับ หรือว่าการที่เราเคยพูดจานินทาใส่ร้ายเขาไว้นะครับเราก็ตัวควรที่หาทางไปขอมาอัพเขาเสียนะครับเราเคยไปละเมิดใครไว้นะครับเคยเอาถ้วยจามชามของมัสยิดกลับไปแล้วเราไม่ได้ส่งคืนนะครับเราก็ต้อง ไปซื้อใหม่ชดใช้ให้นะครับเรื่องอย่างนี้ก็คิดดูให้ดีนะครับหากเรา ผิดพลาดประการใดเราก็ต้องขอมาอัพหาทางชดหาทางชดใช้นะครับถ้าเป็นเป็นวัตถุนะครับ ก่อนที่เราจะลาโลกนี้ไปนะครับ สำหรับใครที่คิดใคร่ครวญนึกได้ขนาดนี้ก็จะเป็นบุญเป็นกุศลสำหรับบุคคลนั้นนะครับทั้งนี้เนี่ยเพื่อจะหาทางปลอดภัยให้แก่ตัวเขาเองนะครับ อย่างดีที่สุดนะครับถ้าเราทำได้นะครับแต่ถ้า ไม่ใช่รู้ว่าไม่ใช่รู้ว่าตัวเราขาดละหมาดเอาไว้นับไม่ถ้วนเราถือศีลอดไว้เหลือจะจดจำแต่เราก็มานั่งฝันนะครับบางคนบอกว่าเออไม่ต้องละละหมาดก็ไม่ต้องบวชก็ไม่ต้องก็ให้ลูกให้หลานส่งลากข้าวสารลากลากข้าวสารลากตอง ให้โต๊ะบาบอนะครับช่วยทำให้ช่วยทำฮาดียอให้เผื่อว่าสิ่งที่เราขาดละหมาดสิ่งที่เราขาดบวชสิ่งที่เราไปพูดจาไม่ดีกับคนอื่นมันจะชดใช้ไม่ได้นะครับนั่นก็เป็นความคิดที่อันตรายอย่างยิ่งนะครับฉะนั้นถ้าเราคิดได้นะครับเราจะทำอย่างไรให้ตัวเรานะครับอดีตที่ผ่านมานะครับเป็นเรื่องของอดีตก็จริงแต่เราก็สามารถที่จะลบล้างชดใช้กันได้นะครับแล้วก็บางเรื่องเราก็กตอบัตและก็ทำในสิ่งที่ดีขึ้นนะครับ สำหรับใครที่ทำให้สติปัญญาของเราประโยชน์ใช้ได้ขนาดนี้นะครับก็เชื่อว่าคนนั้นจะมีความประเสริฐที่สุดดังที่องค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงเตือนพวกเราไว้ในเรื่องของการใช้สติปัญญาใกล้กลัวในอัลกุรอานซูเราะห์ อัสร อายะที่สิบแปดยุสที่ยี่สิบแปดว่าบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมยาอัยยูฮัลลซีนะอามานุตตักุลลอฮะวัลตังซุร วัลตังซุรนะซุมนะซุลมากัดดามัตลีกอดิลีกอลีกอดิวัตตักุลลอฮะอินนัลลอฮะคอบีรุมบิมาตะอ์มะลูน ซึ่งมีใจความว่าโอ้บรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลาย ก็คือพวกเราผู้บรรดามุมินีผู้ศรัทธานะครับพวกเจ้าจงมีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเถิดนะครับและแต่ละชีวิตจงได้ใช้พินิจพิจารณาใคร่ครวญคือใช้สติปัญญาที่พระองค์ทรงประทานมาให้นะครับพิจารณาใคร่ครวญถึงสิ่งที่ตนได้กระทำผ่านพ้นมาแล้วนะครับว่าในที่ผ่านมาเราได้ทำอะไรไว้บ้างทำดีอะไรบ้างทำสิ่งที่ไม่ดีอะไรไว้บ้างนะครับทั้งนี้เพื่อวันกิยามะห์ว่าได้เรา กระทำสิ่งใดลงไปเพื่อที่จะเราได้หาทางให้เราตัวเราปลอดภัยในวันนั้นบ้างนะครับก่อนที่เราจะเสียชีวิตเราก็ต้องมาคิดมาทบทวนว่าสิ่งไหนที่เราทำผิดเราก็ต้องขอมาอัพขออภัยโทษขอชดใช้นะครับถ้าเป็นหนี้สินเราก็ต้องชดใช้ไปหยิบยืมถ้วยชามชามของมัสยิดไปหรือของเพื่อนนะครับก็ชดใช้ให้นะครับแล้วพวกเจ้าจง และพวกเจ้าจงยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเถิดเพราะแท้จริงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นทรงตระหนักยิ่งในสิ่งที่พวกเจ้าประพฤติเอาไว้นะครับพระองค์ทรงรอบรู้ในสิ่งที่พวกเราประพฤติทุกสิ่งทุกอย่างนะครับอันนี้สำหรับวันนี้นะครับก็เป็นเครื่องเตือนใจนะครับว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ให้สติปัญญาของเราแล้วขอให้เราได้คิดทบทวนพิจารณาว่าอดีตที่ผ่านมาเราผิดพลาดประการใดก็หาทางแก้ไขขอมาอัพขอ ผิดขอตอบัตต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและตั้งใจมั่นว่าต่อไปเราจะ ปฏิบัติในสิ่งที่ดีนะครับมีความตักวานะครับตักวาคือการที่เราปฏิบัติในสิ่งที่พระองค์ใช้และละทิ้งในสิ่งที่พระองค์ห้ามก็หวังว่าตัวเราเองนะครับและก็ท่านผู้ฟังนะครับก็จะเป็นคนหนึ่งที่ได้ใช้สติปัญญาเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับตัวเราและเราก็จะได้รับความสำเร็จทั้งโลกนี้และและและก็โลกหน้าอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมมันอะมิละศอลิฮันฟะลินัฟซีวะมันอาซาฟะอะลัยฮาวะมาร็อบบุกะบิซัลลามิลลิลอาบีดบารักัลลอฮุลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนมินกุลลิซัมบิฟัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮูฮุวัลกอฟูรุเราะฮีม